สวัสดีครับ วันนี้ All About Math by Kornny EP แถวที่สามนะครับ เรื่อง Calculus กับ Polynomial นะครับผม หรือ Calculus กับพหุนามนะครับ ก็จะเห็นว่าพหุนามในหนึ่งหนึ่งตัวแปร เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง และสามารถหาอนุพันธ์ได้ทุกอันดับ ก็เลยมีประโยชน์มากในการใช้อนุพันธ์เพื่อพิสูจน์หรือแปลงเอกลักษณ์ต่างๆนะครับผม ตัวอย่างนี้นะครับผมให้ n เป็นจำนวนเต็มบวก จงหาค่าของ sum ตั้งแต่ k เข้าศูนย์ถึง n ของ n เลือก k คูณ k ยกกำลังสองนะครับผม ก็จะพิสูจน์กัน แล้วให้พหุนาม sx เอ่อ px เป็น sum ของ k เข้าศูนย์ถึง n ของ n เลือก k x ยกกำลัง k ซึ่งจากทฤษฎีบททวีนามเราก็รู้ว่าอันนี้คือหนึ่งบวก x ยกกำลัง n เราก็จะได้ว่าถ้าเราหาอนุพันธ์หนึ่งรอบ ก็จะได้เป็นเท่านี้ ซึ่งสามารถหาอนุพันธ์ข้างขวาก็จะเท่ากัน ก็จะได้เท่านี้ แล้วถ้าเราหาอนุพันธ์อีกรอบหนึ่งก็จะได้ว่า เท่านี้นะครับผม แล้วถ้าเราแทน x เป็นหนึ่งทั้งสองสมการ ก็จะได้ว่า ซึ่งก็จะได้เท่านี้นะครับผม และเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถมาบวกกันได้ ก็เลยได้คำตอบว่า k เข้าสู่ถึง n ของ k ยกกำลังสองคูณ n เลือก k ก็จะได้เป็น n คูณ n ลบหนึ่ง สองยกกำลัง n ลบสองบวกกับ n คูณสองกำลัง n ลบหนึ่ง ซึ่งก็จะได้เป็น n คูณ n บวกหนึ่ง สองยกกำลัง n ลบสองนะครับผม ตามต้องการ แล้วก็เสร็จไปที่เรียบร้อยสำหรับข้อนี้นะครับ ข้อถัดไปเป็นข้อที่ใช้ได้นะครับผม เป็น สองพันยี่สิบสี่ พุทธนำ เอ สอง นะครับผม จงหาพหุนาม P ทั้งหมดที่มีสัมประสิทธิ์ที่เป็นจำนวนจริงที่มีพหุนาม Q ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงเหมือนกันที่ p px ลบ x เท่ากับ px ลบ x ยกกำลังสอง qx ทุกจำนวนจริง x นะครับผม ก็จะพิสูจน์กัน อันนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นเอกลักษณ์คำตอบคือ px เท่ากับ x บวก c แล้วก็ px เท่ากับลบ x บวก c ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์ ถ้า px เท่ากับ ax บวก b เราจะได้ว่าถ้าเราแทนค่าไปจะได้ว่า a เท่ากับบวกลบหนึ่งแล้วก็จะพิจารณาอีกกรณีหนึ่งคือสมมติว่า ดีกรี px มันมากกว่าเท่ากับสอง จะเห็นว่า ppx เท่านี้นะครับผม ถ้าเราเทคอนุพันธ์หนึ่งรอบก็จะได้ว่า p diff px p diff x ลบหนึ่งก็จะได้ว่าเป็นเท่านี้นะครับผม สอง px ลบ x p diff x ลบหนึ่ง qx แล้วก็บวกกับ px ลบ x ยกกำลังสอง qx ก็จะเห็นได้เลยว่า px ลบ x หารลงตัว ตรงนี้ลงตัวนะครับผม แต่ว่า px congruent กับ x mod px ลบ x แล้วก็เลยจะได้ว่า px ลบ x ก็จะหารเราเปลี่ยน px เป็น x ก็จะได้ว่า px กำลังสองลบหนึ่ง diff x กำลังสองลบหนึ่งแยกไปสองลงวงเล็บก็จะได้ว่าเป็นเท่านี้นะเราให้ r เป็นรากที่มี multiplicity alpha นะผมของของ px ลบ x ก็คือ x ลบ r กำลัง alpha หารลงตัวแต่ x กำลังลบ r กำลัง alpha บวกหนึ่งหารไม่ลงตัวนะครับผมอันนี้ก็เป็นทฤษฎีบทหนึ่งที่บอกว่าถ้าเราอนุพันธ์หนึ่งรอบ multiplicity จะลดลงหนึ่งก็จะได้ว่า x ลบ r กำลัง alpha ลบหนึ่งหารด้วย p diff x ลบหนึ่ง อันนี้ก็จะหารไม่ลงตัวแล้ว แต่ว่าเราสมมุติว่าถ้าอัลฟามันมากกว่าเท่ากับสองคือว่ามันหารลงตัวมากกว่าหนึ่งครั้ง ก็จะได้ว่าจาก px ลบ x หารอันนี้ลงตัว แต่อันนี้มี multiplicity alpha ลบหนึ่ง อันนี้มี alpha เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ามันต้องหารลง x ลบ r จะต้องหาร p diff x บวกหนึ่งลงตัว แต่ว่าจากมันมี multiplicity มากกว่าเท่ากับสองแล้ว ก็หารอันนี้ลงตัวด้วย ลบหนึ่งลงตัวด้วย ก็จะเกิดข้อขัดแย้ง เพราะฉะนั้นจะได้ว่า อัลฟาเท่ากับหนึ่งถูก r ของ px ลบ x ก็เลยได้ว่า px ลบ x ก็จะหารด้วย p diff x บวกหนึ่งลงตัว ในเมื่อดีกรีของ p diff x บวกหนึ่งน้อยกว่า ดีกรี px ลบ x เกิดข้อขัดแย้ง เพราะว่าดีกรีของ p diff x ลบหนึ่งน้อยกว่าดีกรีของ px ลบ x เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะมีแค่ดีกรีหนึ่งนะครับผม แล้วก็เสร็จที่เราสำหรับข้อนี้นะครับผมเป็นการใช้อนุพันธ์เพื่อพิสูจน์นะครับผม แล้วก็มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือ จากที่เห็นตรงนี้ อันนี้มันหารด้วยกำลังสองลงตัว ถ้าเราพูดถ้าเราดิฟหนึ่งครั้งมันก็จะหารด้วยกำลังหนึ่งลงตัวนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่สามสิบสาม เรื่อง Calculus กับพหุนามนะครับ อี พี ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเทคนิคการแทนค่าในเรื่องอสมการนะครับผม ก็ขอบคุณผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับผมที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ